อนุบาลอุตรดิตถ์ แหล่งประสิทธิ์ประสาทวิชา ลูกหลานล้วนก้าวหน้า ทุกแหล่งล่าต่างชื่นชม สถานศึกษาเด่น เรามุ่งเน้นอย่างเหมาะสม คุณครูช่วยอบรม บ่มนิสัยให้ศิษย์ดี
โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สองร้อยสาม คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองพันสามร้อยหกสิบสอง คน ภายใต้การนำของผู้บริหารสถานศึกษาดังนี้ นายณชเวงรักพงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ นางปัจจมาศทองศรี รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานวิชาการและกิจการนักเรียน นายณัฐพลสุวรรณชื่น รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล นายอัครฤทธิ์ถนอมคุณ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานทั่วไป นายชัยนามบุญนิต รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ
โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์มีพื้นที่ทั้งหมด สาม แห่ง โดยแห่งที่หนึ่งตั้งอยู่ที่เลขที่ แปดสิบ ถนนบรมอาสน์ ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีพื้นที่ สิบสี่ ไร่เป็นที่ทำการสอนของนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี แห่งที่สองตั้งอยู่บนเขตที่ตำบลบ้านเกาะห่างจากแห่งที่หนึ่งประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไร่ ใช้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม แห่งที่สามตั้งอยู่ที่ตำบลแม่พูน อำเภอลับแล มีพื้นที่ประมาณ สามสิบห้า ไร่ ใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมและจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย มีผลพัฒนาการด้านร่างกายอยู่ร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง ด้านอารมณ์และจิตใจร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสามห้า ด้านสังคมร้อยละ เก้าสิบหกจุ หนึ่งเจ็ด และด้านสติปัญญาร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ สูงกว่าค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาตั้งไว้ทุกด้าน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนที่มีผลการเรียนระดับ สาม ขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดหก สูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษาทุกด้าน การทดสอบ อาร์ ที ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนเข้ารับการประเมินทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง คน ผลด้านการอ่านออกเสียงได้คะแนนร้อยละ แปดสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด ด้านอ่านรู้เรื่องได้คะแนนร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดหกหก รวมทั้งสองด้านได้คะแนนร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด สูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติ การทดสอบ เอ็น ที ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนเข้ารับการประเมินทั้งสิ้น สามร้อยสิบห้า คน ผลคะแนนด้านคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ด้านภาษาไทยผลคะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบหกจุดสามสี่ รวมทั้งสองด้านได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสองสอง สูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติ โดยมีนักเรียนได้ผลการทดสอบคะแนนเต็มร้อยทั้งหมด หก คน ทั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทย การทดสอบโอเน็ตของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนเข้ารับการประเมินทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน ด้านภาษาไทยผลคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่ศูนย์ ผลคะแนนด้านคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ผลคะแนนด้านวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบเก้าจุดห้าแปด ผลคะแนนด้านภาษาอังกฤษได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบแปดจุดแปดหนึ่ง รวมคะแนนทุกวิชาสูงกว่าเกณฑ์ระดับชาติ โดยมีนักเรียนได้ผลการทดสอบคะแนนเต็มร้อยวิชาคณิตศาสตร์จำนวน เจ็ด คน คะแนนเต็มร้อยวิชาภาษาอังกฤษจำนวน แปด คน โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรมเพิ่มพูนประสบการณ์มุ่งสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ สื่อสารด้วยภาษาสากลใช้ทักษะกระบวนการคิดปลูกจิตสำนึกในความเป็นไทยสืบสานประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขใส่ใจสุขภาพมีจิตสาธารณะรู้จักเลือกใช้เทคโนโลยีมีทักษะชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาครูสู่มาตรฐานวิชาชีพ สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาคุณธรรม โรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์